จะเอ จะเอ พี่น้อง ทักทายสวัสดีกันวันหยุด อย่าโจกหลายปากนะลูก มันเน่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  เน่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 นิ่มก็ออกไงดู มันตื่นแต่เช้าได้เลยนะ พี่น้องขาลูกเขานะไปซักยาเข็มสุดท้ายมา ไปเบิ่งเบิ่งเบื้องไหนเบิ่งเบิ่งให้แม่เบิ่งหน่อยเบิ่งมันเป็นกระเด็นพี่น้องมันคือเป็นอันนั้น เบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งเบิ่งเฮาก็เลยติดอันนี้ใส่พี่น้อง มาแต่เก่านะติดอันผ้าเย็นนี่ใส่เลย ซักสองเบื้องก็ใส่ไปสองเบื้อง อันนี้เลยบ่ได้ติดบ่ได้ติดแล้วมันเป็นอัน แดงๆระบายบนนั้นมันเป็นแข็งๆ สบายดีตอนเช้าไอ้ไว้ ถือยาไว้ ถือยาไว้ มันเป็นแต่สั่ง สั่งเด้สั่งเด้ อิโนโนอิโนโนอิโนโน สั่งเด้ เงียบบ่ ใส่เพิ่นหายใจกลางคืนพี่น้อง ใส่กลางเว้นบ่ได้ปีแดงเพราะว่านางนอนแหมปีนี่แดง กลางเว้นนี่ <coughs> ป้าให้เหี่ยวไปโลดซักเอา ใส่เบิดมือเบิดเว้นคือลูกคนอื่นบ่ได้ดอกพี่น้อง แดงอีต้นลูก แม่ก็ดูซักเอา คันนอกจากมีเหตุ ไปหันไปนี่บ่แหละใส่อยู่ ใส่กับอีต้นลูกนั่นแหละ คันอัน พ่นหลอกพ่นลิ้นเหี่ยวดุนะก็ใส่อยู่คันปกติมันบ่ได้พ่นบ่ได้ลิ้นอีหยังบ่ได้ มันแดดนี่ก็ บ่ได้ใส่ดอก ให้ลูกอยู่สบายแน่ ให้ลูกอยู่สบายแน่ เอ้ย มันชั่วนี่ มันชั่ว มันหมา มันหมา มันหมานี่ตีนุ่มๆมันน่ะ วันที่เท่าไหร่มื้อนี้ฮึ ว้ายสหกแหละ อีกสองมื้อก็หาเดือนแล้วหาเดือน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 แล้วหาเดือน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 แล้วหาเดือนแล้วหาเดือนแล้วอีแม่บ่มีเงินซื้อเครื่องให้แล้ว มื้อนี้ก็ตลาดก็บ่ได้ไปมีเงินละบาทสิไปซื้อแป้งนัวแป้งนัวมันเบิดแล้ว แป้งนัวมันเบิดแล้ว บ่มีเงินซื้อเครื่องให้เด้อนุ่งตัวขาวไปแล้วเด้อ สิยืมเงินนี่มีเล็บซื้อข้าวอีกเด้อ หาก็ใส่ไปพี่น้อง ยืมต่ออีกแล้ว สิไปซื้อข้าวเขาเจ้าสิอยากขายข้าวมื้อนี้สิลงไปติดเอา จักสิโลเท่าใด ว่าสิเอานำเราสองพันจักสิพอบ่พอ จักโลจักบาทจักกิโลจักบาทจักกิโลจักบาท โลจักบาทก็บ่ฮู้เด้ โลจักบาทก็บ่ฮู้เด้ ยังวันถามคุกซีเขาเจ้าซื้อโลเท่าใด โอ้ย เชื่อได้ว่า อืม พังเบิ่งจักสิเท่าใดแหละ พี่น้องเอ๋ย ตื่นมาวันนี้ก็ ข้าวก็สุกแล้วดอก คือแดดหั่นแหละพี่น้องเอ้ย คือสิแดดสินายนี่แหละมื้อนี้ค่ะ ผู้ตาจอยหาหินหาทราย วันพักกับตาจอยก็มีเวียกหลายเด้พี่น้อง สิซอยท้าพ่อเทคอกหมู สิลงไปติดเขา เอาเขาเขาขึ้นมาซีให้เขาเลย เขากินก็หมดแล้ว ซื้อซื้อพี่น้อง ไม่มีเราก็ซื้อกิน ไม่มีเงินเราก็ยืมไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย ที่ซีเรียสคือผู้ซีซีเรียสนี่คือซีเรียสบ่มีผู้ให้ยืมเท่านั้น เรื่องเป็นหนี้เรายอม อันนี้ก็มันอยู่บ่ได้ สิให้เขามาเฮ็ดให้คือเก่าแล้วนี่ก็ ให้เขามาแก้ไขอันปิดลบตัวนี้อีก นกก็หลายหลาย โอ้ยจะเป็นสัตว์ คือสิแดดมื้อนี้ป้าเถอะพ่อ ฝนนี่คือสิเบิดแล้วแหละพี่น้องบัดนี้ พายุงวดนี่เนาะ ฝนงวดนี่คือสิเบิดแล้ว เฮ็ดหยังน่ะจิลือนะฮะ บ่แม่นอึบ่จิลือนะฮะ มันอึบ่จักจิลือนะฮะ มันก็อยู่แบบนี้ของมันพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละวัน ปกติของนาง ปกติของนางดอกใหญ่ ปกติของนางดอกใหญ่ ผู้ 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 หึ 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 ครัวแต่ละมื้อแต่ละวันก็มีเหมือนเดิมพี่น้องก็เมื่อยเด้ ผู้เสียงรถกระเลิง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 แต่ละมื้อทางมันเป็นคืน ทางมันเป็นคืนจ้า มันก็เลยกระเลิงกระเลิงกระเลิง แห่งดีกลางคืนรถใหญ่ๆมานะเป้ายบุญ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 ตุ้ยตุ้ยกูบ่นอนไม่เรียบกันเด้อ อีแม่กูบ่นอนไม่เรียบกันเด้อ ยิ้มเด้อกะ ยิ้มเด้อกะ อ้ายยิ้มเด้อกะ มันสิคานล่ะบ่เด้ คานถอด ตับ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 คานนี่กระโปรงมันว่านั่นนี่บ่ได้อันนี้นะ ข้านเตอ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 มันสิตกเตียงได้ มันสิตกเตียงได้ปามันได้หันใด อีหมาน้อยนะอีเอื้อยนะ อีเอื้อยนะมันชั่ว อีเอื้อยนะมันชั่วมันเฮ็ดแต่น้องอีเอื้อยว่าบ่ อีเอื้อยมันเว้าเองได้ว่ามันชั่วน่ะได้ อุ้ย คุณเด้อคุณเด้อคุณเด้ออยากยิกเด้ออยากยิกเด้ออยากยิกเด้อศพเอื้อยมันยิกมันยุมเลยพี่น้องมันเป็นตาสัง เจ็บบ่ หืม บ่ อยากเฮ็ดนาพี่น้องคิดในใจอยากเฮ็ดแต่ก็ยากเหลือเกิน คันเฮ็ดก็มีแต่จ้างกับจ้างมีแต่จ้างกับจ้าง จ้างทุกอย่าง คิดไปคิดมาซื้อข้าวกินดีกว่า อดเอา ใช้กระลองกระลองอีลอยเด้ ผมซ้ำลูกใหญ่วิทย์จังเฮ็ด เพื่อสิผ่านช่วงมรสุมชีวิตไปได้เนาะพี่น้องบ่ธรรมดาได้ เพื่อสิผ่านระยะใดระยะหนึ่งไปอุ้ย แห่งนี้ระยะสับสนระยะที่เราบ่อยากพ้อนะแฮงกะเทก ละเอ้ย แมงเม่าเมื่อคืนนี้ป๊าดโต ออกกระดอกกระเดี่ย ปะ ปะ เอื้อยมันละเอื้อยมันโอ้ยลูกกูอ้าโธ่ เกือบไก่พอตายโอ้ย ตกใจเลยจาดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นแต่เช้าได้เดี๋ยวนี้ได้นอนนอนไวเด้อ้าโถใหญ่เลยพี่น้องผู้เพิ่นยืนห่าง เมื่อซักยามือนะเขาจะเอายาถ่ายท้องให้เพิ่น สบายดีปะลุงนะลูก อืมสบายดีปะลุง อืมอ่ะขับรถ ขับรถบึนๆดู เบิ่งตาเบิ่ง โอ้เบิ่งแมวอันเช็ดกีตาร์เอาก่อนจังเบิ่ง ไปช่วยหน้านะเฮ้ย ไปช่วยหน้าปะ เบิ่งเบิ่งตานะเบิ่ง แนมไปพูแนมไปน้องพู เดิงแนมขึ้นเทิง เออเด้พี่น้องสิเศร้าละ แล้วมันก็ สิเศร้าแล้วลูกเศร้าก็บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์นะ เศร้าแม่ก็บ่ให้เบิ่ง ว้าย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหึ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 อาลิน มันสิเอากองแกงมาให้ลินกับหน้าพุบลงป้าบ่ได้ได้พี่น้องเดี๋ยวนี้นะปิ้นลงควงลงควงแล้วก็สิตกเตียง อีแล้วไปอยู่เบื้องผู้ตุ้ยลูกเรียนน้องตกอีแล้วมาอยู่เบื้องพี่มา พี่อีแล้วมาอยู่เบื้องนอกพี่ ต้มหน่อไม้พี่น้อง ยังไม่ได้หมดนะคะ อุ่นน้ำร้อน กวดบ่ได้ได้บ้านนี่ขยะนะ พวกกวดเข้าไปใส่พวกถ้าอันมันแห้งสิจูด พออีหมูตีของบอกให้ไปเกลือหมู โอ้ยิงแม่อยู่สวนวะ เก็บหมากสไลด์อีกแล้ววะแม่ เออจะสิไปอัน รออยู่น้ำน้องเด้อ จะสิไปอันโมบุญบ่มันน่ะ ไปกับไปกับขอไปแอร์บ่ เออรถลุงเพอจะสิออกไปน้องเคียน เมื่อยก็ไปได้แล้วยาย อุ้ยสะออนต้นมังยมเลย โอ้เสียงหกสี่บ้านในม่วงเนาะ มาหุงกับเบิดอุดลูดพี่น้องเอ้ย เกี้ยงตูด หมดลูดเลย ป้าต้นมะกะทินยิงแม่เบิ่งหากะเห็น เบิ่งน้องเด้ออย่าน้องตกเด้อ ป้าพี่น้อง มันก็ เริ่มขึ้นสูงเรื่อยๆได้มื้อสิกินยากแล้วได้นี่ได้ กินยากเขาน้ำมือน้ำมือได้มากะทินเจ้านี่
โอ้ยมันสิยากอิหยังอีหลับมันก็ปีนขึ้นมันสิยากบ่
ป้าเป็นดอกยอดบักใหญ่บักใหญ่แม่
มันสิยากยังสำนั่นในหลับนะบ่มันขึ้นอยู่ มันขึ้นสูงต้นมันลำมันใหญ่มันก็ขึ้นได้ขึ้นเอา
โอ้ ได้เป็นหมากันนี่น้อยหนึ่งแล้วนี่
ทั้งลุ่มนะเห็นบ่มันบ่ได้ย่างหยังนะพวกมันเถิงนะมันสูงมันกินยากแน่
แซมก็ขึ้นก็โกมังหุงเนาะก็มาข้อพร้อมแซมกันขึ้นพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเรื่องส้มคลิปแต่ต้นจะบอกบอกคำโฆษณาให้ในเด้อพี่น้อง ที่เตรียมข่าวปอนลูกก่อนเด้อจ้าไปแล้วนะจ้าบ๊ายบาย อืมอืม อืม
เนี่ยแต่นี่
วาย
เนี่ยแต่。